ค่ะตื่นเช้าขึ้นมาเราก็ไปที่โรงอาหารนะคะ ไปทานข้าวกัน วันนี้มีไข่เจียวน้ำพริกกะปิ แล้วก็ เป็นต้มจืดนะคะ มีน้ำพริกกะปิต้มจืด แล้วก็ไข่เจียวนะคะ แคทมี่ก็ทานข้าว ทานข้าวแล้วกะ ไปซ้อมพี่น้องคะ นะคะ ก็กินง่ายๆ ทานง่ายๆนะคะ ช่วงนี้แคทมี่ผึ้งน้อยก็ซ้อมนะคะ หมอลำสาวคู่ขวัญนะคะ แคทมี่ผึ้งน้อยตอนนี้ผึ้งน้อยซ้อมอยู่นะคะก็ซ้อมใส่ดนตรีสดพี่น้องคะนะคะ เป็นรอบสุดท้ายก่อนที่จะแสดงจริงนะคะ วันนี้ฝากติดตามผลงานของเราสองคนด้วยนะคะ ก็ซ้อมวงซ้อมเต็มวงนะคะ เพื่อความเป๊ะปังอลังการอย่างที่ผู้ใหญ่บ้านบอกนะคะ ไม่เป๊ะเราไม่นอน ไม่เป๊ะเราไม่เล่นนะคะ ก็ทีมอาจารย์นักดนตรีก็พากันกางซ้อม อยู่โรงรถพี่น้องคะนะคะ เพื่อความชัวร์นะคะ เพราะว่า เฮาก็ติดขัดในหลายๆอย่างเนาะเมื่อคืนนี้ทั้งฝนทั้งหยังนะคะ แต่เราก็พยายามทำเต็มที่นะคะ ทีมงานอาจารย์นักดนตรีทีมงานนักแสดง
เจ้าภาพผู้มีใจอันศรัทธาให้ผมมาฉลองงานบ้านของเรา
สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยจื้นเบิดนะคะ ขนาดอยู่เทิงๆส่ำนี้นะคะ ซึ่งหม่องตั้งเวทีอยู่ออฟฟิศอยู่ด้านล่างนะคะ อันนี้อยู่บนบ้านนะคะ อันนี้อยู่โรงรถข้างบนบ้านนะคะก็ฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้อง แต่ว่าทีมงานเราก็สู้ตายนะคะ สู้แพ้แน่นอนจั่งใดก็ซ่างให้ได้เล่นมื้อแลงนี้นะคะ
ละนาน้อง มาแล้วมาแล้วนะลูกชายอายบ่รอจังไดน้อเป็นมาจังซี่แล้วอายเป็นบ่เป็น เต้นราชเวที
แพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านก็ อภินันทนาการลูกน้องด้วยการสั่งไอศกรีมนะคะไอศกรีมกะทิสดมาจำนวน2ถังนะคะตักกินแบบบุฟเฟ่กันเลยผู้ใดอยากกินแบบใดก็ตักเอาตักเอามีถั่วด้วยมีเครื่องเคียงนะคะมีนมสดนะคะไว้กะซิดใส่ผู้ใดมักนมน้อยนมหลายกะซิดเอาซิดเอาตักกินเองตามอำเภอใจเลยนะคะ
สวัสดีทุกคนมาช้านะคะก็จะเสียแอลกอฮอล์นะคะวันนี้
สวัสดีพี่หนิงด้วย มาท่านพอดีพอดีเขาซ้อมเพลงเก่าพอดีเลย
เพลงเก่าพอดีเลยเมื่อกี้เลย ก็เป็นอย่างดอกมากบ่มากก็ได้เสียงก็คือเก่านะ
เออ หนึ่งกลมนะคะ
พยากรณ์มันจะขวดนะ
มึงเอาไม่ไปเล่าไม่เพิ่ม
เอาเล่นละเนี่ย เล่นแล้วเราเปลี่ยน
เลย
ฮะ
ขับรถมาอย่างเดียวค่ะรถ แบบว่าจังไหนกระซังมาใส่เอาทั้งหนาวะเตี้ย ของฝากน้ำ
เต้ย
อะไรอ่ะ
ของฝาก
แล้วได้อย่างมาฝากเนี่ยกระสอบหนึ่ง ผู้หญิงตัวน้อยๆเอากระสอบหนึ่งอีหลี ไก่บ่ ก็เป็นขังไก่มาก ของฝากจากพี่หนิงนะคะเราจะมาเปิดกระสอบเหมือนกระสอบพิมพ์รีพายนะคะเราจะมาเปิดดูว่าได้ของครบหรือเปล่า อ๋อได้มานัด บักมี่ขนุนนะคะ
ยังเป็นสาวขาวน้องยอมตาแต่เสียง อยู่ทางในที่จะสุข
<laughs>
สัมภาษณ์อาจารย์สันค่ะเราจะเป็นตาได้เล่นไหมคะ ก็ <laughs> สื่อผามูลค่าเป็นความยากเป็นงานใหญ่งานช้างของทีม sound engineer และทีมคอนวอยเลยนะคะ พี่น้องค่ะแบบว่าจังไดกระซังพยายามเฮ็ดเต็มที่นะคะจังไดก็ต้องเล่น นะคะ คือแบบว่าเบิงแป้นเพิ่นกับแบบตากฝนนะพี่น้องเบิ่งเนี่ย ผูเบิดโหลดแล้วงานนี่เบิกเงินแพร่ผ้าไปซื้อใหม่ นี่นะคะ คือแบบ พี่น้องเบิ่งแป้นที่ใส่ปูเวทีนะคะก็เอามาลอง คือถ้าแป้นแบบนี้มันถึกน้ำแบบเวลามันแห้งมันก็จะโพ่งก็แตกก็คือใส่บ่ได้เลยนะคะ แต่เฮาก็ทุ่มทุนสร้างเพื่อเฮาสิบ่ได้ยืนบนพื้น ที่มีน้ำนะคะ เพราะว่าน้ำมันขังเนาะ นะคะ ทีมงานคอนวอยก็ทำงานแบบ เต็มที่นะพี่น้องเบิ่งแน่ที่ละ ทางหนึ่งก็ซ้อมกันอยู่เทิงๆทางนักดนตรีนักร้อง ทางทีมคอนวอยก็เป็นงานสร้างงานใหญ่เลยนะคะ คือแบบมันต้องให้เล่นได้น่ะ ไม่งั้นเราก็จะโดนด่าเนาะ <laughs> โอ้ยเฮ็ดเต็มที่พี่น้องค่ะ อาจารย์ต๊อดมาสำรวจนะคะหมองอยู่ เป็นตาไฟจอดบ่หันดี เป็นตาไฟจอดบ่ที่เอารถเทพธิดา ambulance มาจอดเลยนะคะ แสดงว่าอันซุ่มเขานักดนตรีเขาตายตะกี้นั่นมันเป็นไฟอันบ้านบ่ไอ้ ที่เรียนอยุชั่วอันฝนตกๆกันนะ โอ้ ถ้าเป็นไฟแบบเครื่องปั่นไฟมันจะ ไม่ดูดนะคะ คือทีมนักร้องนักดนตรีก็วางใจในระดับหนึ่งแล้วว่า ถ้ามันเป็นเครื่องปั่นไฟมันจะบ่ดูดนะคะ เพราะว่ายุคนี้ตายย้อนโควิดตายย้อนวัคซีนโควิดง่ายก็ตายย้อนไฟดูดพี่น้อง <laughs> ศูนย์ นี่ก็กำลังจัดเตรียมนะคะ ยืนค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย น้อยโยดโยดอยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแคทมี่ channel นะคะวันนี้อาสินาสุดหนารุ่นนิดจักหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังเสริมสวยกันอยู่นะคะเขาจะบ่ยอมแพ้เด็ดขาดมาแรงนี้เนาะนะคะ เป็นเช้าที่วันที่ 12 นะคะมื้อนี้ตรงกับวันเกิดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เป็นวันไลฟ์สดนาริตะไลฟ์ครั้งที่ 12 นะคะมื้อนี้มื้อสันวันดีพี่น้อง แต่ว่าฝนตกเบิดมือเบิดเว้นนะคะฝนตกเบิดมือเบิดเว้น กะช่วงนี้พายุเข้านะคะภาคอีสานซึ่งเฮากะ เฮาก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นฤดูฝนนะคะ พฤษภา มิถุนากรกฎาคือเป็นช่วงฤดูฝนประเทศไทยโดยแท้จริงเนาะพี่น้องเนาะนะคะเฮาก็พยายามปรับแผนเปลี่ยนแผนอยู่ซึ่งก่อนหน้านี้2มื้อก็บ่ตกนะคะ วันนี้ก็พยายามทำกันเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นทีมงานคอนวอย sound engineer นะคะ เกี่ยวกับสถานที่คือแบบสู้กันเต็มที่พี่น้องตอนนี้ฝนก็ตกยังไม่หายยังไม่เซาเลยนะคะฝนตกบ่ทันเซาแล้วก็คาดว่าจะตกเบิดมื้อเบิดคืน เนาะกะตอนนี้กะพยายามแก้ไขพยายามปรับเปลี่ยนเพื่อสิให้ไลฟ์สดได้ทันเย็นนี้แลงนี้ให้พี่น้องที่ถาเบิ่งกันบ่ได้ผิดหวังนะคะ ตอนนี้กำลังใส่สมองและปัญญาและกำลังแล้วก็ทำงานแข่งกับเวลาพร้อมถ้าเล่นดึกมันก็ไม่ได้อีกเนาะนะคะถ้าเล่นเลทแฮงมันก็บ่ได้อีกเนาะคะมันก็เกี่ยวกับหลายๆอย่างนะคะดึกดื่นเที่ยงคืนมันก็สิยากไปหนาอีกช่วงนี้แพรวพราวก็ไปเซา หาเซาโดมก็บ่มีพี่น้องก็เลยต้องเซาเต็นท์มา adapt เอานะคะ ตอนนี้ก็ทั้งเครื่องไฟเครื่องหยังเราต้องเฮ็ดแบบระวังเพราะว่า มันเกี่ยวกับไฟฟ้า เพราะว่าเราเล่นนี่คือความปลอดภัยจะต้องมาก่อนนำเพราะว่าเฮามีไฟฟ้าเราใช้ไฟฟ้าจำนวนหลายแล้วก็แรงสูงเนาะทางอาจารย์สันสายันซาวก็กำลังปรับแผนกำลัง เฮ็ดเวทีกำลังปรับอยู่ว่าสิเอาตรงใดไว้จั่งใดนะคะได้ผ้าเต็นท์มาสิใส่จั่งใดเพราะว่าโดมเราคันมันมีโดมตั้งซุบกึบมันก็ง่ายพี่น้องแต่ว่านี่มันเราไม่มีนะคะเราก็ต้องพยายามปรับแผน adapt ใส่เอาว่าจะทำยังไงยังไงนะคะ ซึ่งมันไม่ง่ายเพราะว่าเราต้องทำงานแข่งกับเวลาด้วยเนาะนะคะ เดี๋ยวเจอกันมื้อแลงนะพี่น้องเนาะจังใดฝากเป็นกำลังใจให้นะคะ <laughs> หน้าสดมาก นะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดนะคะจังใดกะกราบขอโทษขออภัยนำพี่น้องเพราะว่าฟ้าฝนมันบ่เป็นใจอีหลีนะคะ ยังไงก็ ถ้าบ่พอใจถ้าผิดพลาดจังใดก็น้อมรับไว้ขอโทษแฟนๆคลับทุกคนนะคะ แต่ว่าจังใดได้เบิ่งแน่นอนนะคะแลงนี้เราจะพยายามทำเต็มที่เนาะด้วยความยากลำบากจังใดก็ให้แฟนเพลงได้เบิ่งได้ชมไลฟ์สดเย็นนี้เจอกันนะคะ 19:30 น.โดยประมาณนะคะ ปูสาถาเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้แคทมี่ขอตัวไปอาบน้ำสระผมกันนะคะ แต่งตัวก่อนจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ